เล่าเรื่อง Resident Evil Village มาอาทิตย์กว่าๆนะครับทว่าสิ่งหนึ่งที่ผมแตะน้อยมากๆเลยก็คือระบบการเล่น ทั้งนี้เพื่อไม่ให้วิดีโอนี้ spoil นะครับคุณผู้ชมที่รอเสพเนื้อเรื่องด้วยการเล่นของตัวเองอยู่ ผมจะแตะเนื้อเรื่องให้น้อยที่สุดไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงแรกแน่ๆ รวมทั้ง footage ที่จะเอามาใช้ประกอบการเล่าก็ด้วยเช่นกัน Resident Evil Village เป็นเรื่องราวที่สานต่อบทบาทของอีธานวินเทอร์ที่เราจะได้รู้จักเขาจากภาคที่ เจ็ด เป็นครั้งแรกนะครับ ฉะนั้นทั้งสองภาคมีเนื้อเรื่องที่เชื่อมโยงกันอยู่ ส่งผลให้คุณผู้ชมที่อยากจะอินกับเรื่องราวจริงๆ ก็ควรจะมีความรู้เกี่ยวกับภาคที่แล้วด้วยนั่นเอง แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ Capcom ก็ทำวิดีโอสั้นๆในตอนต้นเอาไว้ให้เพื่อ recap เหตุการณ์สำคัญทั้งหมดในภาคก่อน ผมจึงได้ข้อสรุปว่าถ้าจะไม่เล่นภาค เจ็ด จริงๆ แล้วมาเริ่มภาคนี้เลยก็ยังพอทำได้อยู่นะ นอกจากนั้นจุดเด่นในการนำเสนอเรื่องราวที่ผมชอบมากๆ ก็คือการเอานิทานที่ถูกแต่งขึ้นอย่าง Village of Shadow มาผูกโยงให้เป็นสีสัน ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงนะครับ Capcom ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ว่าพอผู้พัฒนาจัดให้แบบนี้มันก็สะท้อนถึงความใส่ใจและก็ทุ่มเทพัฒนาผนวกกับเรื่องราวทั้งหมดพอเล่นจบนะครับ ผมจึงขออนุญาตให้คะแนนเนื้อเรื่องอย่างเดียวเนี่ยเก้าเต็มสิบไปเลยครับ ในด้านของ gameplay นะครับ Resident Evil Village ก็ยังคงสานต่อมุมกล้องแบบ First Person เอาไว้ แล้วผมบอกเลยว่าการนั่งดูกับการเล่นเองนั้นไม่มีทางเหมือนกันอย่างเด็ดขาด เพราะเมื่อคุณโดนส่งเข้าไปในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความลี้ลับมากมายกับทรัพยากรที่มีจำกัด Resident Evil Village จึงเป็นภาคที่เกาะความเป็น Survival Horror เอาไว้แน่นมากๆครับ อันนี้ไม่นับคนที่เล่นจบรอบนึงแล้วปลดล็อกกระสุนไม่จำกัดออกมานะ อันนั้นผมไม่นับก็แล้วกัน แต่ถ้าเล่นรอบแรกแบบสดใหม่เลยคุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับเกมสยองขวัญเอาตัวรอดที่ครบทุกรสชาติ ผ่านการผจญภัยของอีธานแน่นอน ทีนี้เมื่อเข้าสู่หมู่บ้านผู้เล่นจะค่อยๆรับรู้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆคลายล็อกความจริงที่ซ่อนอยู่ ในขณะเดียวกันอาวุธที่มีก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นนะครับจากมีดไปเป็นปืนพก shotgun ยันปืนยิงลูกระเบิดนะครับหรือว่าแม้กระทั่งปืนที่มีความแรงระดับแมกนัมทว่าประสบการณ์ที่ผมได้จากการเล่นผ่าน PlayStation ห้า ก็ต้องบอกว่าข้อจำกัดเรื่องหนึ่งก็คือการเล็งยิงที่อาจจะทำได้ยากกว่าใน พี ซี การยิงไม่โดนเป้าจึงเกิดขึ้นบ่อยมากๆในช่วงแรกครับทั้งนี้เหตุผลที่ผมยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าการเล่นในโหมด Standard นั้นแม้จะไม่ได้ยากที่สุด แต่ว่าความยากระดับกลางก็บีบให้เราต้องพยายามค้นหาให้ครบทุกซอกทุกมุม เพราะว่ากระสุนหรือว่าแม้แต่ทรัพยากรที่จะเอามา craft ของต่างๆนั้นมีจำนวนจำกัด ยิงทิ้งยิงขว้างบ่อยๆไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆครับทีนี้พอพูดถึงการสำรวจสิ่งที่ต้องชื่นชมเสมอมาตั้งแต่ Resident Evil สอง Remake เลยก็คือระบบแผนที่ที่ทำออกมาแล้วมีประโยชน์จริงๆคุณผู้ชมครับ โดยเฉพาะ marker สีแดงที่คอยเตือนว่าเรายังเก็บของในห้องนั้นไม่ครบ ซึ่งถ้าครบเมื่อไหร่นะครับระบบก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้ อีกทั้งระบบนี้จะนับรวมพวก Secret Item จำพวกคริสตัลที่ซ่อนอยู่ในจุดต่างๆให้เลย ฉะนั้นเวลาเล่นก็จะได้รู้ว่าตรงไหนเก็บครบแล้ว ตรงไหนยังไม่ครบจะได้ไม่ต้องวนหาในห้องนั้นซ้ำทว่าความโรคจิตมันเกิดตรงที่ห้องที่ยังเป็นสีแดงอยู่แต่เราหาแล้วหาอีกก็ยังหาไม่เจอนั่นแหละครับที่จะส่งผลให้เกิดอาการปวดตาได้เหมือนกัน นั่นไงคุณผู้ชมครับว่าแล้วเชียวนี่มันกำลังจะเข้าสู่การ tie-in ลูกค้าอย่าง Ophtus นะสินะ ใช่ครับ Ophtus แว่นที่ผลิตมาเพื่อเกมเมอร์ด้วยคุณสมบัติที่ทำให้ใส่สบายนะครับลดอาการปวดตาไม่ต้องดูหน้าจอนานๆ อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาที่สุดในโลก แต่ว่าแฝงมาด้วยความทนทานที่สามารถตกไม่แตกทับไม่งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ Facebook ของ Ophtus ได้นะครับและถ้าใช้ Code The Moof จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะ เอาล่ะแถมเรื่องแผนที่อีกนิดนึงก็แล้วกันตรงที่โซนฟ้ากับแดงจะมี mark ให้เฉพาะในอาคารเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ภายนอกอาคารคุณผู้ชมจะต้องสำรวจหาของด้วยตัวเอง ทีนี้ในส่วนของ gunplay ก็ต้องบอกว่าดีตามมาตรฐานของเกมซีรีส์นี้ครับ ตัวเกมนั้นเปิดโอกาสให้ทั้งยิงแบบไม่เล็ง หรือว่าจะกด แอล สอง เพื่อเล็งยิงก็ได้ นอกจากนั้นการยิงโดนในแต่ละจุดของศัตรูก็จะมี reaction ต่อตำแหน่งที่โดนยิงด้วยครับ ซึ่งความพิเศษของ PlayStation Controller ก็คือ feeling ในการยิงปืนแต่ละแบบจะไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างที่ชัดๆ ก็เช่นปืน sniper ที่พอมองเข้า scope ตอนยกขึ้นมาเล็ง ปุ่ม แอล สอง มันจะหนืดขึ้นชัดเจนเมื่อเทียบกับการยกปืนพกอะไรทำนองนี้ครับในฝั่งของ monster เองก็ไม่ได้ยืนเฉยๆให้ยิงนะ พวกมันจะมีรูปแบบการเคลื่อนที่ที่หลากหลาย และอย่าชะล่าใจว่ามันจะไม่เข้าถึงตัวเราเป็นอันขาดนะครับ บางตัวมี move set ที่เดินจ้ำอ้าวแป๊บเดียวก็ประชิดตัวได้แล้ว นอกจากนั้นตัวช่วยที่จะปะปนอยู่ในสภาพแวดล้อมก็มีใส่เข้ามาบ้างนะครับ เช่นถุงแป้งที่ทำให้ศัตรูชะงัก ตู้ที่ลากมากันศัตรูไม่ให้เข้ามา หรือว่าพวกระบบไฟฟ้าบางอย่างในด่านหลังๆ ก็เป็นตัวช่วยให้เราได้ดีเช่นกัน เอาละครับ อีกปุ่มหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าคิดจะเล่นเกมนี้ก็คือ แอล หนึ่ง หรือว่าการกดป้องกันนั่นเองครับ ต้องบอกว่าอย่าดูถูก skill นี้เป็นอันขาดนะครับ เพราะว่าจากที่โดนทีเดียวเลือดแดง ถ้าเรากดป้องกันทันอาจจะเหลือแค่เหลืองต้นๆก็เป็นไปได้ต่อไปมาพูดถึงการพัฒนาตัวละครกันบ้างครับ ผมใช้คำนี้ก็จริง แต่ไม่ได้บอกว่าตัวเกมจะมีระบบเลเวลอะไรนะ ทว่าอีธานจะเก่งขึ้นผ่านกระบวนการต่างๆเหล่านี้ครับ ข้อแรกก็คือการ craft ของ เริ่มต้นมาเราจะ craft ได้แค่กระสุนกับยาเติมเลือดนะครับ ซึ่งถ้าอยาก craft ได้มากขึ้น ก็ต้องซื้อพิมพ์เขียวจาก The Duke หรือว่าพ่อค้าหนึ่งเดียวที่ปรากฏตัวในเกม ทั้งนี้ประเภทของที่ craft ได้ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของที่ใช้แล้วหมดไปทั้งสิ้นเลยนะครับ อ๋อ มีข้อสังเกตอีกอันนึงก็คือสมุนไพรกินไม่ได้แล้วนะ ถ้าจะเติมเลือดจะต้อง craft เป็น med kit ก่อนเท่านั้น และของเติมเลือดมีแค่ระดับเดียวครับ ไม่มีผสมสมุนไพรแดงเขียวเติมเลือดเต็ม เขียวกับน้ำเงินถอนพิษ ระบบเหล่านี้ถูกตัดออกไปจากเกมภาคนี้ อ๋อ ช่องเก็บของก็จะต้องซื้อเพิ่มขยายขนาดกระเป๋ากันด้วยนะ ข้อที่สองก็คือ Gunsmith เป็นเมนูที่เข้าได้จาก The Duke ด้วยเหมือนกัน นั่นทำให้เราสามารถใช้เงินมาอัปเกรดอาวุธได้ แต่ต้องย้ำกันนิดนึงว่าคุณภาพของอาวุธจะถูกจำกัดเอาไว้ให้สอดรับกับเนื้อเรื่องครับ แปลว่าช่วงแรกปืนอาจจะอัพความแรงได้แค่สองขั้น ส่วนขั้นที่เหลือจะค่อยๆตามมาทีหลัง นอกจากนั้นปืนที่ดีกว่าที่ใช้กระสุนแบบเดียวกันจะมีเพิ่มเข้ามาให้ปวดใจและเล่นตอนหลังด้วย โดยเฉพาะปืนพกกับ shotgun นะครับที่เราจะเสียเงินอัพไปก่อนหน้านั้นเยอะมาก ปรากฏว่าพอเจอปืนใหม่แค่เลเวลหนึ่งก็ยิงแรงกว่าปืนที่เราอัพมาแล้ว สุดท้ายผมก็เลยจำใจขายปืนรุ่นแรกออกไปบางส่วนนั่นเอง ฉะนั้นบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คืออัพเท่าที่จำเป็นนะครับ โดยเฉพาะ pistol กับ shotgun อ้ออีกอย่างก็คือปืนยังสามารถพัฒนาได้จากการหาส่วนประกอบมาใส่เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ซึ่งชิ้นส่วนเหล่านี้จะมีการขายจากพ่อค้า และบางส่วนก็ได้จากการค้นหาในแผนที่ โดยเฉพาะจากในหีบสมบัติที่พ่อค้า mark เอาไว้ให้ในช่วงหลังนั่นเอง ข้อที่ สาม ระบบทำอาหารครับ ต้องบอกว่าระบบนี้มาปลดล็อกในช่วงที่เราดำเนินเนื้อเรื่องไปแล้วกว่า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ว่าทำไมหมู่บ้านมีไก่มีหมูให้ยิง เหตุผลก็คือระบบ cooking ที่จะช่วยเพิ่ม stat พิเศษให้กับอีธานแบบถาวรได้เลย เช่นเลือดเยอะขึ้นวิ่งเร็วขึ้นอะไรทำนองนี้ แถมเกมยังใส่พวกสัตว์หายากที่ซ่อนอยู่ใน map ให้เราได้ลองค้นหาอีกด้วย ระบบพัฒนาตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือการสำรวจเข้าไปในฉากต่างๆ ก็ต้องบอกว่า Capcom ออกแบบแผนที่ออกมาได้ดีมากนะครับ มีความหลากหลาย และก็มีความเฉพาะตัวที่เข้ากับศัตรูในโซนนั้นๆ ตั้งแต่ปราสาท หมู่บ้าน คุกใต้ดิน บ้านผีสิง เขื่อนลามไปจนถึงโรงงาน พื้นที่แต่ละโซนก็จะมีเรื่องราวให้เราได้เรียนรู้นะครับ ทั้งสภาพแวดล้อมหรือว่าเอกสารจดบันทึกต่างๆ คือข้อมูลจากเอกสารพวกนี้จะช่วยทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องได้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งความเข้าใจเกี่ยวกับจุดอ่อนของศัตรูบางประเภทก็ได้จากเอกสารพวกนี้เช่นกันครับ อีกส่วนที่จะพบในแผนที่ก็คือระบบ chest หรือว่าจุดซ่อนสมบัติที่บอกไปตะกี้นะครับ ซึ่งสมบัติจะอยู่นอกเส้นทางหลัก ในความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือสมบัติหลายๆอันนั้นไม่เก็บก็สามารถเล่นจนจบได้ แต่ว่าความสนุกมันก็อยู่ที่การได้สำรวจนี่แหละครับ เพราะมันอาจจะนำพาเราไปเจอสถานการณ์ใหม่ๆ ไอเทมใหม่ๆ ที่รวมไปถึงระบบ puzzle ที่ผู้เล่นต้องใช้ความคิด ไขปริศนาให้ออกจึงจะได้สมบัติเหล่านั้นมาครอบครอง ทั้งนี้ระบบ puzzle ก็มีวิธีแก้หลากหลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่การใช้การสังเกต ใช้การตีความ ใช้การเรียนรู้จากคำใบ้ในฉาก คือมันจะปนๆกันครับ ตั้งแต่ง่ายไปจนถึง puzzle ที่มีหลายชั้นในการแก้ แต่โดยรวมแล้วผมก็มองว่า puzzle ในภาคนี้ไม่ได้ยากเกินความสามารถคุณผู้ชมแน่นอน ในส่วนของมินิเกมเท่าที่ผมเล่นจนจบก็คงเป็นระบบหินกลิ้งในปราสาทเขาวงกตสี่อันครับ หลายคนคงเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้ว หลักการเล่นก็คือ เราจะต้องสำรวจหาก้อนทรงกลมให้เจอก่อน จากนั้นก็เอาไปเล่นที่ปราสาทเล็กๆเหล่านี้นะครับ เป้าหมายก็คือทำให้หินทรงกลมไปให้ถึงปลายทางให้ได้ ซึ่งสิ่งที่ได้มาก็คือคริสตัลโครงกระดูกที่มีมูลค่าหลายหมื่น เราก็จะได้เอาเงินไปอัพอาวุธกันต่อไปครับ ผมแถมเรื่องเดี๋ยวดูอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากเขายังขายไอเทมจำพวกกระสุนระเบิดแล้วก็ medkit ให้เราด้วย แต่มันมีข้อสังเกตนิดนึงตรงที่เราจะซื้อได้ในจำนวนที่จำกัดในแต่ละโซนนะครับ เช่นฉากปราสาทจะซื้อกระสุนลูกซองได้แค่ ยี่สิบ นัดเท่านั้น อะไรทำนองนี้ ฉะนั้นเรื่องฟาร์มกระสุนจากการซื้อนั้นตัดทิ้งไปได้เลยครับ ทีนี้ในฝั่งของการหาเงินมาใช้นอกจากเอาของมาขายแล้ว เรายังได้เงินจากถุงเงินที่ซ่อนในแผนที่ แล้วก็ได้จากการ drop จาก monster ด้วย หรือว่าจะเป็นไอเทมบางอย่างที่เอามาขาย มันจะมีฟังก์ชันรวมเป็นชิ้นเดียวที่จะทำให้มูลค่าทวีคูณขึ้น ได้ของแปลกๆมาก็อย่าเพิ่งรีบขายนะครับ ลองอ่านดีๆก่อนว่ามันมีของที่เขียนกำกับว่ารวมได้อยู่หรือเปล่านั่นเอง เอาละครับ การเล่นเกมนี้ให้จบก็ต้องบอกว่าตัวเกมนั้นเสมือนล็อกโซนเอาไว้ให้เราแล้วว่าจะไปทางไหนได้บ้าง เช่นเมื่อเราเล่นโซน A จบเกมก็จะให้ของเรามาเปิดเพื่อไปยังโซน B จากนั้นพอเราเคลียร์โซน B ได้นะครับ ก็อาจจะได้ของเพื่อไปโซน C ต่อไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันนะครับ พื้นที่บางจุดก็ยังย้อนกลับไปได้ แต่ว่าบางจุดที่เคลียร์ไปแล้วก็อาจจะกลับไปไม่ได้อีก ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปสู้บอสในแต่ละโซนก็ save เอาไว้ก่อนน่าจะดีที่สุดนะครับ เผื่อจะพลาดไอเทมบางอย่างไป ผู้เล่นก็จะดำเนินเรื่องราวของอีธานไปเรื่อยๆ พร้อมกับการค้นพบจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ในแต่ละฉากที่ให้ประสบการณ์การเล่นไม่เหมือนกัน บางฉากเน้นสู้สุดชีวิต บางฉากก็เน้นหลบหนีเอาตัวรอด บางฉากเปลี่ยนเป็น horror แบบเต็มตัว หรือว่าบางฉากก็ให้อารมณ์เหมือนหนังแอคชั่น ซึ่งตลอดการเล่นรอบแรกของผมตัวเกมคำนวณเวลามาให้ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่ว่าพอเช็ค footage จริงๆ ผมเล่นไป สิบเจ็ด ชั่วโมงคุณผู้ชมครับ อาจจะเพราะว่าต้องสำรวจเก็บข้อมูลมาเล่าคุณผู้ชมด้วย แต่ว่าสิ่งที่จะบอกก็คือ มันเป็น สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผู้เล่นที่ชอบเกมแนวนี้จะเต็มอิ่มแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ฉากสู้บอสที่อลังการไม่ยากและก็ไม่ง่ายจนเกินไป แต่ว่าบอสก็ยังมีกลิ่นอายจากต้นตำรับของซีรีส์ Resident Evil อยู่ครบ ระบบ Endgame Content อย่าง Mercenary ที่เล่นให้จบไม่ยากนะครับ แต่ว่าเล่นให้ได้ Rank S นั้นโคตรท้าทาย ระบบ ซี พี หรือว่า Challenge Point ที่ช่วยปลดล็อกปืนใหม่หรือว่ากระสุนไม่จำกัดมาให้ หรือว่าแม้แต่ระบบ Reverse ที่อาจจะยังไม่ได้เล่นตอนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อมาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เล่นในช่วงซัมเมอร์ของปีนี้ ซึ่งทาง Capcom ก็ได้เลื่อนออกไปก่อน สุดท้ายผมสรุปให้เลยว่า Resident Evil Village มีลุ้นและเป็นตัวเต็ง Game of the Year ปีนี้ได้เลยนะ ยังไงปลายปีค่อยมาว่ากันอีกทีนึงครับ อ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือซับภาษาไทย ผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมเข้าใจคนทำงานนะ คือมันมีผิดพลาดได้แหละครับ แปลผิดพิมพ์ผิด พิมพ์ตกหล่นไปบ้าง ซึ่งก็ต้องบอกว่าทีมทำซับไทยทีมนี้มีข้อผิดพลาดที่ว่ามาครบทั้งหมดนะครับ และถ้าเอาที่ผมนับคร่าวๆ ทั้งเอกสารและก็บทบรรยายรวมๆกันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ จุดแน่นอน โดยเฉพาะจุดที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดก็คือประโยคที่พูดว่า don't you ever call me that again ก็แปลมาว่าอย่าโทรหาฉันอีกนะ ซึ่งถ้าให้ผมเดานะครับ ผู้แปลอาจจะอ่านตกคำว่า that ไปทำให้ประโยคเปลี่ยนเป็น don't you ever call me again คือถ้าประโยคมาแบบนี้นะครับ การจะแปลออกมาแบบนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่ ประเด็นก็คืออย่างที่ผมบอกครับว่ามันมีจุดที่แปลผิดหลายจุด แล้วมันอาจจะส่งผลต่อความเข้าใจเนื้อเรื่องได้บ้างแม้จะเล็กน้อยก็ตาม ถ้าเอาส่วนตัวผมคนเดียวผมก็รู้สึกเสียดายและก็ผิดหวังในระดับหนึ่งกับความละเอียดและก็ความใส่ใจในการพิสูจน์อักษรในการแปลนะ มันเหมือนเขาทำเสร็จแล้วก็ส่งเลยโดยที่ยังไม่ได้ตรวจสอบซ้ำ อีกทั้งถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับทีมทำซับไทยในเกมก่อนหน้านี้นะครับ คุณผู้ชมลองไปดูงานของผู้แปล Sekiro Shadows Die Twice ทีมแปล Ghost of Tsushima ทีมแปลเกมดราม่าที่สุดของปีที่แล้วอย่าง Cyberpunk ที่มีซับไทยโคตรแห่งความโคตรเยอะครับ หรือว่าจะเป็นทีมที่ผมยกขึ้นหิ้งบูชาอย่างทีมแปลให้กับ The Last of Us Part ทู เฟดราหัวดียังตราตรึงใจผมอยู่จวบจนทุกวันนี้ครับ คือเกมทั้งหมดที่บอกไปเนี่ยเขาแปลได้ละเอียดหมดครับ หาจุดผิดที่เป็นเรื่องของ Human Error ไม่ได้เลย สังเกตนะครับว่าผมไม่ได้บอกว่าทีมแปล Resident Evil Village แปลไม่ดีนะ คือโดยรวมแล้วการใช้คำการเรียบเรียงโดยรวมเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ แต่ว่าทีมนี้ถ้าให้ผมเดาก็คือเขาน่าจะแยกกันแปล และอาจจะเป็นงานร้อนจนไม่มีเวลาพิสูจน์อักษรหรือเปล่า งานมันเลยดูขาดความละเอียดและการตรวจสอบครับ ส่วนตัวผมก็เลยเสียดายแหละครับ แล้วขออนุญาตพูดไว้นิดนึงก็แล้วกัน เผื่อจะมีน้องบางคนมาบอกว่าโหพี่เกมมีซับไทยก็ดีแค่ไหนแล้ว ผมขออนุญาตตอบอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ มันต้องแยกเป็นสองส่วนนะ คือมีกับไม่มีซับไทยอ่ะแน่นอนว่ามันดีมากๆอยู่แล้วแหละครับ ถ้ามันมีผมเองก็ชอบมากนะ แต่อีกส่วนก็คือมีแล้วทำละเอียดรอบคอบกับทำแล้วไม่ได้ตรวจสอบความถูกต้องมันก็เป็นอีกเรื่องนึงฉะนั้นสำหรับทีมทำซับไทยทีมนี้ผมว่าก็ถือเป็นโอกาสพัฒนาก็แล้วกัน ซึ่งต่อให้บ่นยังไงสุดท้าย The Moof ก็ยังเป็นกำลังใจให้คนทำงานเสมอนะครับ เอาละและนี่ก็คือประสบการณ์การเล่น Resident Evil Village ทั้งหมดของผมครับคุณผู้ชมที่เล่นด้วยตัวเองจนจบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Okay, big guy.